คำถามรายวันนะครับ เพื่อนก็ถามมาว่า มีดพับเนี่ยแนะนำให้หน่อยว่าจะ เป็นมีดพับขนาดเล็ก ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ดี เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเริ่มจากอย่างนี้ก่อนอันดับแรกกฎหมายก่อนถ้าคุณพกพามีดความยาวเกิน 3 นิ้วเนี่ยก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะโดนรวบได้นะครับ แต่โอเคนั่นคือข้อกฎหมายที่ออกแบบให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ มันมีกฎหมายอยู่ทีนี้ พอหลุดจากกฎหมายมาแล้วสิ่งที่มีดพับออกมาเพื่อแก้ปัญหาคือมีดมันพับได้เพื่อลดขนาดถูกไหมฮะเวลาพกพาเนี่ยมีดสมัยก่อนมันพับไม่ได้ พอมีเทคโนโลยีมี mechanic เข้ามาทำให้มีดพับมันมีราคาเล็กลงสามารถพกพาได้สะดวก ไม่ว่าเล่มเล็ก เล่มกลาง เล่มใหญ่ เอากฎหมายขีดปุ๊บเลือกเลยนะครับ แต่หลักการในการเลือกก็คือมันควรจะเปิดได้ง่ายโดยมือเดียว ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่นี่คือ Sanrenmu 7029นะฮะขนาดเล็กแต่เปิดได้ง่ายนี่นะครับ ส่วนใครเอ๊ะมันเปิดไม่ได้ง่าย ต้องซ้อมต้องฝึกนะครับ แล้วคุณก็จะเปิดมาได้แบบสะดวกเพราะว่ามันเป็นมีดคุณแล้วอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวผมชอบมีดเล็ก ในขณะที่มีดใหญ่นี่ Sanrenmu 9008 ใหญ่ไหมก็ใหญ่กว่าเมื่อกี้ นี่นะครับ แต่ก็อาจจะไม่เกินข้อกฎหมายที่เขากำหนดกันนะ เปิดง่ายไหมเปิดง่าย อันนี้เป็นระบบ flip นี่มีดใหญ่ แต่ก็ต้องเปิดง่าย โดยหลักการแล้วมีดพับมันควรจะเปิดได้ด้วยมือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งเราสามารถทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ก็ไม่เสมอไปนี่ก็แล้วแต่คุณจะชอบว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่สำคัญ ผมให้ความสำคัญกับการที่คุณสามารถเปิดใช้งานได้โดยสะดวกก็แล้วกัน ส่วนตัวผมชอบมีดเล็ก